คุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทยนะครับ ได้พบกับนักธุรกิจชั้นนำของประเทศนะครับแล้วก็ได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา บอกว่าได้รับฟังแนวความคิดต่างๆนะครับเป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะนำมาพัฒนาประเทศ เรามาดูกันนะครับว่า นักธุรกิจนะครับชั้นนำที่คุณเศรษฐาเข้าพบเมื่อคืนนั้นมีใครบ้างนะครับ ซึ่งดูจากรูปนี้เลยนะครับจากซ้ายไปขวาคนแรกคือคุณคณาพจน์จมฤทธิ์นะครับอันนี้เป็นทีมงานแล้วก็เป็นเลขาส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีนะครับคนต่อมาในรูปนะครับคือคุณถาปนะสิริวัฒนภักดีนะครับเป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับคนต่อมาด้านหลังนะครับเป็นคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหรือว่า เอส ซี บี ที่เรารู้จักกันนี่เองนะครับ คนต่อมานะครับก็คือนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชคนนี้จะเป็นว่าที่ของเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับจะเข้ามาช่วยคุณเศรษฐาทำงานในทำเนียบรัฐบาลนะครับ คนต่อมานะครับเป็นคุณจรีพรจารุกรสกุลนะครับคนนี้เป็น ซี อี โอ ของบริษัท ดับเบิลยู เอส เอ นะครับซึ่งทำในเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็โลจิสติกส์แล้วรวมทั้งธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี คนต่อมานะครับ คุณสนั่นอังอุบลกุลนะครับคนนี้เป็น ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับก็มีภาคเอกชนนั้นอยู่ในกลุ่มนี้จำนวนมากนะครับ ตรงกลางนี้ก็คือคุณเศรษฐานะครับที่ถือช่อดอกไม้อยู่นะครับมีนักธุรกิจนำมาให้แสดงความยินดีนะครับ คนต่อมานะครับดอกเตอร์วิชิตสุรพงษ์ชัยนะครับ ท่านเป็นประธานเจ้ากรรมการนะครับบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับรวมทั้งเป็น กรรมการของ ธนาคาร เอส ซี บี ด้วยนะครับ คนต่อมานะครับยืนถัดจากคุณวิชิตก็คือคุณปิวตีวิศวเวชนะครับตอนนี้เป็นประธานกรรมการบริหารนะครับของบริษัทช.การช่าง ซึ่งอันนี้เป็นบริษัทผู้รับเหมานะครับที่เป็นสัญชาติไทยแล้วก็มีขนาดใหญ่มากนะครับที่ทำธุรกิจอยู่ในประเทศไทยนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับคนผู้หญิงคนถัดมานี้ก็คือ เป็นภรรยาของคุณวิชิตนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นนักธุรกิจอีกคนหนึ่งครับคุณสุภชัยเจียรวนนท์นะครับ จากเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับซึ่งอันนี้ก็ดูการบริหารงานทั้งหมดนะครับของเครือ นะครับคนสุดท้ายนะครับคือคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับเป็น เจ้าของนะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดนะครับของเครือ King Power นะครับอันนี้ก็เป็น นักธุรกิจทั้งหมดนะครับที่เข้าพบกับคุณเศรษฐาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับในบรรยากาศการดินเนอร์นะครับทานอาหารค่ำด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะได้ภาพที่เห็นนะครับว่าการขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐานะครับได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากภาคธุรกิจซึ่งคุณเศรษฐานั้นก็มาจากภาคธุรกิจเองนะครับการรับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายที่มี มุมมองนะครับ มีข้อเสนอที่หลากหลาย ก็เป็นสิ่งที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีนั้นกำลังเดินสายอยู่นะครับ แล้วก็เปิดเวทีรับฟังนะครับ อย่างเมื่อวานก็มีการรับฟังจากสายการบินต่างๆนะครับ แปด สายการบิน แล้วก็รวมทั้งภาคเอกชนที่เกี่ยวกับภาคท่องเที่ยวด้วยนะครับ รวมทั้งภาคข้าราชการที่ได้ไปให้มุมมองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวในการทำงานต่างๆนั้น เดี๋ยวช่อง Bank News นะครับ จะนำมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ